ลา ลาลาลา
เฮ้ยแตงไปทำอะไรเนี่ย
ลา นี่
โอ้ยเจอเองจะไรข้าปวดประสาทจริงเลยจะเองจะหมุนมาทำไมเนี่ยอะไร
นี่นี่ ทุกคน
กล้วย
กล้ว
เอามาทำอะไร
ย เอาไปกิน
เดี๋ยว ก่อนเราจะกินกล้วยกัน
อ่ะ
เราสวัสดีท่านผู้ชมก่อน
เอาเหรอ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาพบกับผมครับเอกครับ
สวัสดีค่ะ แตงกวาค่ะ
ในรายการเกษตรออนไลน์ by ภาคเกษตรครับซึ่งตอนนี้ฮะผมก็มาเดินเล่นอยู่บริเวณ
เกษตรออนไลน์ ใช่
ไหนวะ
รีสอร์ทเปล่ารีสอร์ทที่ไหน
รีสอร์ทที่ไหน
รีสอร์ทไปเนี่ย โหดูดิทางแบบเนี่ยเหมือนอยู่ในรีสอร์ท
ซึ่งตรงนี้บริเวณนี้เรียกว่าบ้านรักธรรมชาตินะครับซึ่งมีทั้งหมด9หลังฮะซึ่งจริงๆแล้วก็เป็นบริเวณที่
อ๋อ
ใช้สำหรับในการเรียนรู้เช่นเดียวกันแต่เป็นเสมือนที่พักสำหรับผู้เข้าชมที่สนใจจะมาพักค้างแรมนะครับแล้วก็เรียนรู้ในตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็
ก็คือเป็น ใช่ แต่ก็คือเป็นแบบแนวรีสอร์ทธรรมชาติธรรมชาติหน่อย
ธรรมชาติซึ่งลายล้อมไปด้วย พืชพันธุ์เยอะแยะไปหมดนี่ฝั่ง่นู้นเป็นไงต้นกล้วย
ใช นู่น ต้นกล้วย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 
เฮ้ยเรื่องไปขโมยกล้วยเข้ามา
เฮ้ย
เขาห้ามขโมย
เฮ้ย
นะครับแต่ไม่เป็นไรครับท่านผู้ชมแต่อยากจะรู้ว่าแล้วเรามาทำอะไรกันตรงนี้ซึ่งวันนี้จะเห็นเจ้าแตงกวาครับถือกล้วยมาอยู่ฮะซึ่งน้องสาวผมฮะจะพาเรามาเรียนรู้เรื่องการปอกกล้วยเข้าปาก
ใช่ อ่ะ
<laughs> ซึ่งเป็นองค์ความรู้ที่โอ้โหมันง่ายอะไรขนาดนี้นะครับแต่จริงไม่ใช่
ไม่ใช่ ไม่ใช่ เราจะทำ
วันนี้เราทั้งสองคนครับท่านผู้ชมจะมาเรียนรู้เรื่องของการทำน้ำสกัดจาก
ลูกกล้วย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 
แต่ใครจะเป็นผู้มาสอนเรานั้นคือใคร
คือพี่ เจ๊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 
พี่เจ๊กซึ่งเก่งมากเนาะต้องบอกงี้เราเจอพี่เจ๊กมาหลาย
ใช่แล้ว
EP แล้ว
ใช่แล้ว
ซึ่ง EP นี้แกก็จะมาให้ความรู้ในเรื่องของการทำน้ำสกัดจากลูกกล้วย
ชุดเตอร์
ถ้าท่านผู้ชมอยากรู้ฮะว่าน้ำสกัดจากลูกกล้วยนั้นน่ะมันคืออะไรแล้วมันทำยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปหาพี่เจ๊กกันเลยครับไปเลยไป
ไปแล้วค่ะ
ครับตอนนี้ครับท่านผู้ชมฮะเราก็มาอยู่กับพี่เจ๊กครับบริเวณที่เราจะมาเรียนรู้เรื่องของการทำน้ำหมักจากลูกกล้วยนะครับนะซึ่งเดี๋ยวจะให้พี่เจ๊กเล่าให้ฟังว่า กล้วยเนี่ย มันดียังไงถึงต้องเอามาทำเป็นไอ้น้ำสกัดจากลูกกล้วยในวันนี้นะครับมันจะนำไปใช้ประโยชน์อะไรได้ยังไงนะครับอ้าวแตงกวาทำงานก่อนไหมลูกกินอีกแล้ว
นี่ไง น้ำสกัดจากลูกกล้วย
โอเคเอาลองชิมมาให้ชิมก่อนลูกนึงก่อนที่มาถามพี่เจ๊กเห็นเองหิวข้าว
ไปสกัดในท้อง
ครับ
นะครับ คราวนี้พี่เจ๊กเล่าเลยครับไม่ต้องรอน้องสาวนะให้เขากินไปก่อนนะครับ
ครับผม ครับน้ำลูกกล้วยของเราเนี่ยครับเป็นการทำจากกระบวนการสกัด นะครับโดยใช้น้ำตาล1กิโลกับ ลูกกล้วยสุก1กิโลครับผม
ลูกกล้วยสุก1 กิโล
ครับผมเรา
เป็นกล้วยอะไรก็ได้หรือว่าต้องเป็นกล้วยน้ำว้า
กล้วยน้ำว้าจะดีที่สุดครับ
โอเคครับ
ครับผมเพราะว่ากล้วยน้ำว้านี่นะครับเขาเจริญเติบโตได้ดีเจริญเติบโตได้ไวและก็มีความฝาดอยู่ในตัวเอง
อ่าฮะ
ความฝาดนี่สามารถฆ่าเชื้อ
ครับ
ได้บางตัวเชื้อราบางตัวนะครับผม
อ๋อแล้วก็มีอะไรนะมีสารอะไรนะ
มี ธาตุอาหารโพแทสเซียมค่อนข้างที่จะสูงเพราะเป็นผลไม้ครับผม
โอ้เป็นผลไม้สุกที่มีโพแทสเซียมค่อนข้างสูงแล้วโพแทสเซียมเราไปทำอะไรครับพี่เจ๊ก
ใช่ครับ โพแทสเซียมเนี่ยเราสามารถเอาไปบำรุง ผล
ฮะ
ของพืช
ครับ
ทำให้พืชมีรสชาติหวานผลดกผลใหญ่
ทำให้ติดกับ
ก็คือว่าถ้าเอาไปใส่มะม่วงก็มะม่วงเปรี้ยวก็หวานถ้าไปใส่มะนาวเปรี้ยวก็หวานหมด
ครับผม
ใช่เละ
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่แล้ว
โอ้
ต้องแล้ว เปล่า
อ๋อ
ถ้า พืชพันธุ์ไหนเขาหวานอย่างเงี้ยมันก็อาจจะเพิ่มความหวานให้เขาส่วนพืชพันธุ์ไหน
อ่า
ใช่ครับผม
ที่มันเปรี้ยวอ่ะอาจจะทำให้รสเขาอ่ะกลมกล่อมมากยิ่งขึ้นคือเปรี้ยวแล้วไม่ใช่เปรี้ยวโดดหรือเปล่า
อ่า โอ้ พี่ก็คิดว่าใส่มะนาวเปรี้ยวกลายเป็นมะนาวหวานได้ไม่ใช่นะโอเคเอ้าคราวนี้มันก็มีวัสดุอยู่ประมาณนี้ใช่ไหมครับมีอะไรบ้างพี่แจ็คมี
โอ้ยไม่ใช่หรอก
ครับ
กล้วย
มีกล้วย 1 โลนะครับผมแล้วก็น้ำตาลอ้อย
ครับ 1 กิโล
หรือน้ำตาลโอทึงของเราครับ1 กิโลเหมือนกันครับผม
เออ
น้ำตาลมันคิดถึงเฉาก๊วย ใช่น้ำตาลที่ใส่เฉาก๊วยไหมคะ
น้ำตาลที่ใส่เฉาก๊วย
ใช่ครับอันเดียวกันครับผมอัน
เคยกินหรือเปล่าเคยกิน
เคยกินโอ้ตอนเด็กพี่กิน
เดียวกันครับ
อ๋อ
จนโตจนขนาดเนี้ยดำปีแล้วเนี่ย
เอาแล้วเราใส่น้ำตาลตัวอื่นไม่ได้หรอคะทำไมต้องเป็นน้ำตาลตัวนี้
อ่ะ
ใส่น้ำตาลตัวอื่นก็ได้ครับแต่ว่าต้องรู้จักแหล่งที่มาที่มันสะอาดไม่มีการฟอกสี
อ๋อ
นะครับหรือเคลือบสารอะไรต่างๆนะครับ
อืม
อ๋อก็คือถ้าสมมุติว่าแตงมีน้ำตาลปี๊บที่แบบเราซื้อมาจาก ชาวบ้านที่เขากวนเองได้ไหม
ครับ ได้ครับถ้าเป็นอินทรีย์ได้ครับผมแต่
อ๋อน้ำตาลอ้อยที่กวนเองไงก็ได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับแต่ว่าเป็นน้ำตาลปี๊บน้ำตาลอะไรเราก็ต้องมันจะ คลุกเคล้าได้ยาก
แล้วแตงอยากรู้ว่าน้ำอ้อยที่เขาคั้นมาสดๆอะค่ะเราใช้แทนตัวน้ำตาลตัวนี้ได้ไหมคะ
ได้เหมือนกันครับถ้าเป็นน้ำอ้อยอินทรีย์นะครับผมเราก็เอาไปเคี่ยวให้มีความหนืด
อืม
ครับ
เท่ากับระดับของเขาเรียกว่า น้ำอ้อยไซรัปอะครับ
ไซรัป
ครับผม
หรือได้เป็นขนาดเท่าน้ำเชื่อมอะไรอย่างนั้นนะไหม
ครับได้ครับผม
เหนียวเหนียวนิดนืดนืดนืดหน่อยนะนืดนืด
ใช่ครับผม
คืออะไร
<laughs> นืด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 ไงเหนียวนืดนืดเออ
แล้ว
นะ
ถ้าทำไมเราไม่ใช้แบบใช้เลยอะคะ
ใช้เลยไม่ได้ครับถ้าเรานำมาลิตรหนึ่งหรือว่า เนี่ยเขาจะมีความหวานไม่เพียงพอถ้าเราทำแบบเคี่ยวให้เข้มข้นเขาก็จะมีความหวานเพียง
อ๋อ
อ๋อจะเอาความเข้มข้นของตัวน้ำตาล
พอ ครับผม
ก็เหมือนเราเอาน้ำ
ครับผม
อืม
ส่วนเกินของน้ำอ้อยเนี่ยออกแล้วให้
ออกใช่ครับผม
อืม
มันระเหยออกให้เหลือที่มันเป็นผลึกน้ำตาล
อ
ใช่ครับผ
จริงๆ
ืม
ม
มันก็จะมีเปอร์เซ็นต์ความหวานมากขึ้น
ใช่ครับ
อืมโอเค
โอเคเอางั้นก็เดี๋ยวเราเริ่มเลยแตงกวาถามไปถามมาเราเริ่มงงเองแล้วเนี่ยตอนนี้นะครับเอ้าก็มีอุปกรณ์อยู่ประมาณนี้
สองอย่างครับผม
นะก็มีถังมาใบหนึ่ง
ครับผม
อ่า
ถังขนาดเท่าไหร่ก็ได้ใช่ไหมคะ
ขนาดเท่าไหร่ก็ได้ครับที่เรามีครับผม
อืม
แต่ว่าอัตราส่วนในการใช้ก็คือ
ลูกกล้วย
กล้วย 1 กิโล
ครับผม
ครับ
แล้วก็น้ำตาล
น้ำตาลอ้อยหรือน้ำตาลโอทึง
อีก 1 กิโล
อืม 1 กิโล
1 กิโลเหมือนกันครับผม
แล้วแต่สงสัยอะเราต้องปอกเปลือกไหมคะ
อืม
ไม่ต้องปอกเปลือกครับผม
เราใช้อย่างนี้เลยเหรอ
ใช้อย่างนี้เลยครับผม
อ้าวแล้วคราวนี้มันไม่เปื้อนเหรอดูดิเปลือกมันแบบมันมีผงมีอะไรเยอะแยะเลยอะเราไม่ต้องล้างหรอคะ
ล้างไม่ได้ครับล้างไม่ดีเพราะว่าเขาจะมีเชื้อราหรือแบคทีเรียติดมากับน้ำเราไม่ทราบว่าน้ำเขาสะอาดมากน้อยเพียงใด
อืม
อ๋อ
นะครับแล้วก็จะเป็นแหล่งความชื้นจะทำให้เชื้อราบางตัวหรือแบคทีเรียทำลายได้ง่ายด้วยเรา
อ๋อ
อืม
ควรเช็ดด้วยผ้าสะอาดครับผม
อ๋อแค่ปัดปัดฝุ่นนั้นออกไป
ครับผม
โอ
ครับ
นะครับนะอ่ะเริ่มเลยพี่แจ็คผมต้องทำ
เค
ครับผม
ยังไงบ้าง
เราวางเป็นชั้นได้เลยครับผม
อ่ะโอเคผมวางเลยงั้นอ่ะ
ครับผมโดยชั้นบนอุด
ผมช่วยผมช่วย
วางเป็นชั้นแล้วก็โรยด้วยน้ำตาลแต่ละชั้น
อ่าโอเคครับ
อ๋อ
อันนี้ภาชนะเรากว้างน่าจะได้ประมาณ2ชั้นครับผม อันนี้เขาจะมีเป็นผลไม้จะมีโพแทสเซียมสูงนะครับ
เออ
เราก็จะไปใช้ในช่วงของพืชที่ติดดอกออกผลออกจากพวกกำลังออกผลใหม่ๆครับเล็กๆครับ
ครับ
ฮะ
ใช้ได้แล้วก็โรยไปได้เลยครับผม
เออโรยลงไปให้ทั่วเลย
ครับแต่ว่าชั้นบนเนี่ยเราต้องโรยให้ท่วมให้มิดเลยนะครับไม่เห็นกล้วยเลยนะครับผม
อืม
วางกล้วยชั้นที่2ได้เลยครับผม
ครับก็คือวางลงไปทับลงไปเหมือนปกติ
ครับผมเหมือนรอบแรกเลยครับผม แล้วเรารอบนี้เราจะโรยน้ำตาลให้มิดไม่เห็นกล้วยเลยนะครับเพื่อใช้แรงกดของน้ำตาล
อ๋อ
อ่ะ
เข้าไปย่อยไปดึงน้ำออกจากลูกกล้วยให้มากที่สุดครับ
คืออย่างนี้ครับท่านผู้ชมที่ทำอยู่เนี่ยมันค่อนข้างสะอาดนะผมคิดว่าถ้าทำดีๆมันกินได้เลยนะ
นี่เปลือกกล้วยอ่ะหนูใส่ไปได้ไหมคะ
เปลือกกล้วยนี่เราต้องเอาไปเข้ากระบวนการหมักครับถ้าสกัดเราจะไม่ใส่ครับผม
ทำไมคะ
อืม
เพราะว่าท่อน้ำท่อลำเลียงน้ำที่ดึงน้ำออกจากกล้วยครับเขาถูกตัดไปแล้วครับ
อ๋อตรง
อ๋อ
มันก็จะไม่ดี
นี้มันโดนทำลายมัน
ฉีกหมดแล้ว
ครับผมใช่ครับผม
อ๋อ อย่างนี้เดี๋ยวนี่นะคะอันนี้คือที่เราอะไรนะ
เรียงเสร็จเรียบร้อยแล้วอันนี้คือชั้นที่สองแล้วชั้นแรกนั่น
เรียงเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
ใช่
คือน้ำตาลปิดไปหมดแล้ว
ครับผม
นี่นะคะคราวนี้เดี๋ยวเราจะเอาน้ำตาลใส่แล้วใช่ไหมคะ
น้ำตาลที่เหลือเนี่ยครับจากโลนึงเนี่ยครับเราก็ใส่ให้หมดเลยครับผม
อ่า ครับ โอ้ก็คือน้ำตาลที่ว่าโลนึงนี้ต้องใช้ให้หมดเลย
ต้องใช้ให้หมดครับ
กล้วย1 โลน้ำตาล 1โลแล้วเรา
อืม น้ำตาลหนึ่งโล
ครับ
ไม่ต้องใช้จุลินทรีย์ตัวอื่นหรอคะในการช่วย
ไม่ต้องใช้ครับ ในการสกัดนี้ไม่ต้องใช้ครับเราใช้ความหวานของน้ำตาล
ก็เหมือนพี่แจ็คบอกมันมีจุลินทรีย์ที่ติดมาจากตัวของกล้วยอยู่แล้วที่เขาไม่ล้างออกไง
ครับ
อ๋อ
ใช่ไหมเขาใช้จุลินทรีย์ที่มันติดกับกล้วยมาแบบธรรมชาติอยู่
ใช่ครับผม
อ๋ออย่างนี้เราทำเสร็จแล้ว
แล้ว
อยากกินกินได้ไหมคะ
ถ้าเราทำสะอาดจริงๆกินได้ครับผม
อ๋อเอ้า
ก็คือก็เอาลูกกล้วยขึ้นมากินได้เลยนะ
การสกัดที่สะอาดจริงๆน้ำใช้น้ำครับผม
อืม
น้ำที่เราสกัดนี่ครับเอามาทานได้เลยครับผมเป็นน้ำสกัดครับผม
มันจะกลายเป็นอะไรอ่ะพี่
กินได้เลย
กินได้ครับผม
มันยานะมั้ง
ครับผม
โอ้เนาะน่าสนใจ
แต่
อืม <laughs>
พี่เอกลองทำ ต้นไม้กินได้เราก็ต้องกินได้สิ
ครับ เมื่อได้อย่างนี้แล้วครับพี่เจ๊ไปไงต่อครับ
เราก็ปิดฝาครับผมปิดฝาแล้วก็คืนเกลียวนิดนึงเพื่อระบายแก๊สที่เกิดจากกระบวนการสกัด
อ่ะฮะ ให้มันระบายออกมาได้อ๋อถ้าเกิดไม่เราไม่ถ้าเราบิดแน่นเกินไปเนี่ยเกิดแก๊สข้างในเยอะมันมีโอกาสที่มันจะบุ้มออกมาใช่ไหมอืม
ใช่ครับผม ดัน ครับใช่ครับผม
แล้วอย่างเงี้ยค่ะเราใช้ระยะเวลาในการหมักหรือว่าสกัดน้ำเนี่ยนานขนาดไหนคะ
ใช้เวลาในการสกัดเนี่ย10 นาน15 วันครับผม
15 วัน
15 วันแล้วก็จะมากรองเอาน้ำไปใช้ประโยชน์
แล้ว
แล้วถามนิดนึงว่า15 วันเนี่ยมันจะเห็นเป็นน้ำเลยเหรอแล้วลูกกล้วยมันหายไปไหม
ใช่ครับ ครับลูกกล้วยก็จะเหลือนิดเดียวครับ มันจะเหลือแต่เปลือกนิดเดียวครับ
อ๋อ
ลูกกล้วยจะแฟบลงหมดเลยครับผม
อ๋อมันก็จะเหลือแต่เปลือกไอตัวเนื้อข้างในมันจะโดนย่อยไปหมดเลย
ใช่ครับผม
โอ
มันจะอารมณ์อย่างนี้ไหมคะคล้ายๆเหมือนเราเอาเนื้อไปตุ๋นน่ะพี่เอกแล้วคราวนี้เนื้อมันก็จะเปื่อยรวมกับน้ำ
้ อืม อืม
อารมณ์ประมาณนี้ไหมเราก็จะไม่เห็นเนื้อเลยก็จะเป็นแบบเหมือนแบบข้นๆอย่างเงี้ย
อืม คือมันย่อยนะครับท่านผู้ชมไม่มีตัวอะไรไปกินมันแน่นอนนะครับมันจะย่อยลงไปแล้วมันก็จะเหลือเป็นเปลือกกับน้ำตาลที่ท่วมมันอยู่ใช่ไหม
ครับผม
เสร็จแล้วเราก็ต้องมากรองใช่ไหมพี่แจ็คถึงจะเอาไปใช้ได้
กรอง เอาไปใช้ประโยชน์ในการบำรุงต้นพืชครับ
อ่า
ในช่วง
วิธีการใช้อะคะ
1 ต่อ 1,000ครับผม
ฮะ
หนึ่งต่อพัน
เราใช้ เราใช้น้ำสกัดนี้ 1 ลิตรต่อน้ำ
1 ลิตรต่อน้ำ 1,000 ลิตร
1,000 ลิตรครับผม
ฉีดพ่นเหรอครับพี่แจ็ค
ฉีดพ่นครับผมถ้าราดลงดินก็2
อ๋อ
ถึง 3 ลิตรต่อน้ำ1,000 ลิตรครับ
อืม
สรุปง่ายๆเลยคือถ้าเราใช้ ฉีดพ่นถูกต้องไหมคะถ้าใช้ฉีดพ่นให้ใช้อัตราส่วน1ต่อพัน
อ่า อ่า
คือสมมุติว่าเราใช้ไอ้น้ำจุลินทรีย์1 ซีซี
อ่า
1 ซีซีนะคะเป็นซีซีเนาะ1ซีซีหรือ1มิลลิลิตรเราก็ต้องใช้น้ำอ่ะ1,000
เออ อ่า
มิลลิลิตร
ก็คือ 1 ลิตร
1 ลิตร
น้ำลูกกล้วยพี่เจ๊กจดแล้วตอนนี้พี่เจ๊กกำลังเขียนนี่อยู่ครับท่านผู้ชมเขียนกันลืมไว้ว่าทำวันไหนใช้ได้วันไหนนะครับใช่ไหมครับพี่เจ๊กตัวนี้
ครับผม
โอ้เป็นการบันทึกไว้
นี่นะคะเขียนชื่อแล้วอย่าลืมนะคะถ้าใครเขาเรียกว่าอะไรนะกลัวลืมวิธีการใช้ให้เขียนติดไปด้วยถ้าเป็นแตงยังเขียนติดไปด้วยเลยว่าวิธีการใช้ใช้ยังไงเมื่อกี้คือฉีดพ่นแต่ถ้าเอาฉีดลงดิน
ครับ อ่า
ใช้อัตราส่วน2
ช้อน
ต่อพัน
2 ต่อ 1,000ก็คือถ้าเป็นนี้2ซีซีก็ใส่น้ำไป1ลิตรเหมือนกัน
2 ซีซี ฮะ
เฮ้ยไม่ใช่2ซีซี
อ๋อถูกแล้ว
2 ซีซีถูกแล้วแหมแตงกวาพางง2ซีซีก็ต่อน้ำ1ลิตรเหมือนกันแต่นะใช้รดไปบนบริเวณบนดินหรือไปลดกองดินที่เราจะใช้ในการปลูกต้นไม้ใช่ไหมพี่แจ็ค
ถูกแล้ว ใช่
ครับผม
คือลดแล้วก็เอาไปปลูกต้นไม้อย่างเงี้ย
แล้วระยะเวลาในการใช้เจ้าตัวน้ำสกัดตัวนี้ค่ะควรใช้เวลาไหนอย่างเช่นเช้ากลางวันเย็นหรือว่า
ครับ
เออ
ช่วงระยะเวลาของพืชในช่วงไหน
ที่จะไปฉีดพ่นครับพี่
ใช่
ใช้ช่วงเย็นนะครับส่วนใหญ่จะฉีดพ่นช่วงเย็นพวกน้ำบำรุงต้นพืชอะไรพวกนี้ครับส่วนใหญ่จะใช้ช่วงเย็นครับผม
อ่าฮะ ครับ
แล้วอายุของต้นพืชล่ะคะควรจะใช้ตอนที่เขา ต้นอ่อนออกดอกหรือว่าติดผล
ติดผลมีระยะอยู่
ตัวนี้เป็นตัวที่บำรุงผลเราควรใช้ในช่วงที่เขากำลังก่อนติดผลนะครับ
ก่อนติดผล
หมายความว่าช่วงออกดอกบานแล้วครับช่วงดอกบานอะไรประมาณนี้ครับ
เริ่มเห็นจะติดเป็นหน่วยแล้วเอ้ยหน่วยครับเริ่ม
ใช่ครับ
หน่วย บ้านไหน
โอ้คนบ้านไหนเริ่มเห็นจะติดเป็นลูก
ครับผม
เป็นลูกนี่ก็ฉีดพ่นเลย
ครับ
มันก็จะช่วยกระตุ้นในเรื่องของรสชาติให้ไอ้เจ้าผลไม้ตัวนั้นอ่ะ
หว
ครับผม
ถ้าเป็นผลไม้เปรี้ยวก็จะรสที่กลมกล่อมอร่อยขึ้นนะถ้าเป็น
าน ใช
ค่รับ
ผลไม้หวานก็จะหวานอร่อยหอมนะ
ครับผม
อืม
ก็คือง่ายๆเลยถ้าสกัดจากลูกกล้วย
อ่า
ให้ บำรุงเรื่องของรสชาติผลไม้ให้ผลไม้เนี่ยอร่อยหวานกรอบ
อ่า ครับผม หวานกรอบ
ตัวนี้เนาะ
ครับ
ตัวนี้จะเป็นเรื่องของจุลินทรีย์ลูกกล้วย
อืม
ครับผม
นะคะจุลินทรีย์ลูกกล้วย
ครับ
คราวนี้มีอีกแล้วเอาต้นอะไรนะต้นกล้วยมา
ต้นกล้วย
อันนี้ต้นหน่อกล้วยครับผม
ทำไมอ่ะ
อ่า
หน่อกล้วยนี่เราก็นำมาใช้ในการสกัดครับผม
บอกแล้ว EP นี้ไม่ได้จบเพียงเท่านี้
เพราะเรามีเรื่องของ
หน่อกล้วย
หน่อกล้วยต่อ
ครับผม หน่อกล้วยนี่เราก็จะใช้หน่อกล้วยเหมือนกันครับ